ชึบ อ๋อ โทรศัพท์ เมียจ๋านี่เอง ฮัลโหลที่รัก
ที่รัก คือตอนแรกฉันตั้งใจจะกลับไปหาคุณวันนี้อะ แต่ตอนนี้ฟ้าก็มืดแล้วอะ ฉันยังอยู่บ้านเพื่อนที่ต่างจังหวัดอยู่เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันรีบกลับไปหานะ
เออ ได้สิแล้วคุณได้งานหรือยังอะ
ยังไม่ได้เลยอะ
อ๋อ งั้นไม่เป็นไรนะ ผมขอให้คุณได้งานไวๆ เออ แล้วเดี๋ยวผมโอนเงินให้คุณ1,000 บาทนะผมคิดว่าเงินติดตัวคุณคงหมดแล้วอะ
ไม่เป็นไรหรอกท็อป คุณเองก็ส่งเสียฉันตั้ง4 ปี ฉันก็ใช้เงินคุณมาเยอะแล้วอะอย่าเลยฉันเกรงใจอะ
นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย ผมเป็นสามีคุณผมก็ต้องดูแลแล้วก็ให้เงินภรรยามันก็เป็นเรื่องที่ผมสมควรทำไม่ใช่หรอ
ขอบคุณนะ เออท็อป การที่คุณส่งเสียฉันให้ฉันเรียนมหาลัยแล้วคุณไม่ได้เรียนต่ออะ คุณแน่ใจนะว่าคุณจะไม่มาเสียใจทีหลังอะ
ผมจะเสียใจทำไม ผมจะได้เรียนหรือไม่เรียนมหาลัย ในอนาคตผมก็ต้องดูแลคุณอยู่ดี เออ งั้นเดี๋ยวพอผมวางสายอ่ะผมจะโอนเงินให้คุณ1,000 บาทนะแค่นี้ก่อนนะไว้เจอกัน
ไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะที่รัก
ครับ อุ้ย เหลือ1,050 บาท แต่ไม่เป็นไรเรารักเขา พัน ยัง ใช่ อืม อืม
ชบา เดี๋ยวคุณรอผมตรงนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมมา
ค่ะ
ชบา
ท็อป
ไหนคุณบอกว่าคุณอยู่บ้านเพื่อนสนิทที่ต่างจังหวัดไง
ท็อป คุณฟังฉันอธิบายก่อนนะท็อปนะ
ผู้ชายคนนั้นน่ะเหรอ ที่คุณบอกเป็นเพื่อนสนิทอะ
ฉันว่าเราสองคนไม่เหมาะสมกันแล้ว
ไม่เหมาะสมเหรอ แล้วทำไมคุณไม่บอกผมตั้งแต่แรก คุณจะโกหกผมทำไม
ฉันไม่ได้โกหก แล้วคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เงินที่คุณส่งเสียให้ฉันเรียนจบมหาวิทยาลัยอะ รวมถึงเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณให้ฉัน ฉันจะรีบหามาคืนให้
ผมไม่เอา ชบา ไอ้นั่นมันเป็นใคร
แค่คนเก็บขยะ
คนเก็บขยะนั่นเหรอ
คุณคิดว่าผมโง่หรือไง
แค่คนเก็บขยะจริงๆ
ชบา นี่คุณกล้าโกหกผมเหรอ
แกไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับผู้หญิงของฉัน ผู้หญิงของแกเหรอ ใช่ เขาเป็นผู้หญิงของฉันมา4 ปี แล้วตอนเนี้ย แกกำลังทำร้ายเขา ทั้งที่เขายังไม่เลิกกับฉันเลย ชบา เราเลิกกันเถอะ
จบ ไม่เอาอ่ะไม่เลิกกันได้ไหมอ่ะ
ต่อไปอะ ถ้าเขาทำร้ายคุณ คุณก็กอดความเจ็บปวดไปเถอะ ไม่ต้องมากอดผม
ท็อป
แล้วคุณจำใส่กะโหลกคุณไว้ด้วยนะ ผมเป็นคนเก็บขยะ แต่ผมไม่เก็บขยะแบบคุณ